ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้ สวัสดีครับ <laughs> น้องทามวันนี้มีอะไรจะมาถามพ่อเหรอคะลูก
เรื่องทำไมเราต้องนอนค่ะ
ใช่ ทำไม เราต้องนอนกันด้วย
มีหมามานอนด้วย
จริงกันสิ นอนกันหมดเลยอะลูกทั้งหมาทั้งหมีเลยอะ <laughs> เอ้าตกใจไงฝันร้ายหรือเปล่า ครับ การนอนคือกลไกโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับหลักๆของคนที่มีสุขภาพดีจะมี3อย่างด้วยกันก็คือ อาหาร การออกกำลังกายและการนอนใช่ครับการนอนคือส่วนสำคัญของการมีสุขภาพดีของมนุษย์ โดยที่มนุษย์ใช้เวลานอนโดยเฉลี่ย1ใน3ของชีวิตเลยนะครับ
ชอบจัง
สื่อให้หมานอนเลยเหรอลูก
<laughs>
ครับ ประโยชน์ของการนอนนะครับ 1. ซ่อมแซมร่างกายนะครับในช่วงที่ร่างกายเราหลับนะครับ ชาร์จพลัง สำหรับเก็บไว้ใช้ในวันถัดไปมีเก็บพลังได้ด้วยหัวใจก็จะแข็งแรงขึ้นช่วยคุมน้ำหนักและระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างโกรทฮอร์โมนสิ่งสำคัญสำหรับเด็กเลยสมองและความทรงจำก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ช่วยพัฒนาการด้านอารมณ์จะได้ตื่นมาอย่างสดชื่นโอ้
มีของ
ใช่โคล่านอนพ่อชอบไหมล่ะอันนี้พ่อตั้งใจทำให้ลูกเลย
ชอบสิ
หายากด้วยโคล่าสีฟ้าเนี่ย
ไม่เคยเห็นโคล่าสีฟ้ามาก่อนเลย
เดี๋ยวเขาหลักยาจัดให้ โอ้ยสบายใจกันจังเลยนะนั่นนอนนอนเล่นก็สบายใจเราต้องนอนนอนนอนอย่างมีประโยชน์ด้วยลูก
คือหนูนอนไหม
นอนดีกว่า
ครับ เวลานอน ที่เหมาะสมนะครับแต่ละช่วงวัยจะไม่เหมือนกันนะครับ0 ถึง 3 เดือนจะนอนถึง14 ถึง 17 ชั่วโมงโอ้ครึ่งค่อนวันเลย
โอ้
ใช่ตอนหนูเป็นเบบีนึกก็นอนอย่างนี้แหละ
เยอะจัง
ช่วง4 ถึง 12 เดือนก็จะนอนวันละ12 ถึง 15 ช่วง1 ถึง 2 ขวบก็จะนอน11 ถึง 14 นี่เลยช่วงน้องทามเลย3 ถึง 5 นอน10 ถึง 13เนี่ยหนูถึงต้องนอนที่โรงเรียนไงครับลูก พอช่วงถึง6 ขวบถึง 13 ก็จะนอนน้อยหน่อย9 ถึง 11 ก็เริ่มจะไม่นอนกลางวันแล้ว แล้วช่วงที่14 ถึง 17 ก็จะนอน8 ถึง 10 ปกติแล้วลูก18 ถึง 25 ก็นอน7 ถึง 9 28 ถึง 64 ก็จะนอนประมาณสัก8 ชั่วโมงนะครับ คุณภาพในการนอน เรามีช่วงเวลาในการนอนคุณภาพในการนอนคือการนอนที่ตื่นมาแล้วสดชื่นสิ่งสำคัญคือตื่นมาแล้วสดชื่น บางครั้งนอนเท่ากันแต่ตื่นมาสดชื่นไม่เหมือนกัน หนูว่าประจำเลยตื่นมาแล้วง้องแงงเลยลูก
เมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ย
มีไงปัจจัยของการนอนนะครับก็จะมีปัจจัยภายนอกก็คืออย่างพวกฝุ่นแสงสีความร้อนอากาศถ่ายเทที่สะดวกหรือไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2ก็คือปัจจัยภายในก็คือนอนก้นกัดฟันฝันร้ายเครียดโอ้โหน้องทามมีครบเลยฝันร้ายประจำเลย ฝันร้ายแล้วนอนงุ้งงิ้งไงตื่นมาก็งองแงงเลยลูก ครับทีนี้เรามาดูเทคนิคที่ช่วยให้การนอนอย่างมีคุณภาพนะครับ 1. จัดระเบียบชีวิตให้นอนเป็นเวลา 2. ตื่นนอนแล้วไม่ควรอยู่บนเตียงลุกขึ้นเด้งดึงทันที 3. ปิดโทรศัพท์ก่อนนอนหมาม่าต้องปิดนะครับ 4. การนอนกลางวันก็ช่วยงีบๆสั้นๆก็ช่วยได้ปรับสภาพห้องนอนให้เหมาะสมกับการพักผ่อนนะครับ ไม่รกจนเกินไปนี่ห้องเรารกมากเลยลูกไม่ควรใช้ที่นอนเป็นที่ทำงานอุ้ยพอทำประจำหยุดทำกิจกรรมต่างๆบนที่นอนห้ามเล่นบนที่นอนด้วยหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายบนที่นอนห้ามตีลังกาบนที่นอน ไม่รับประทานมื้อใหญ่ก่อนนอนโอ้โหออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แหม
เออนี่พี่เป็ด
โดนหมดเลย
อันนี้พี่เป็ดอันนี้หนูหยิบ
ใช่มาได้ไงเนี่ยแอบมานอนกับลูกได้ไงเนี่ย
แต่ลูกเล่นทรายอะ
ใช่ถ้ามีปูกับพี่เล็กเขาก็จะนอนงีบหน่อยนึง การนอนก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ ต่อไปเป็นเรื่องของวงจรการนอนครับ Sleep Cycle เป็นปิ้นนอนนะคะลูก วงจรการนอนก็จะแบ่งเป็น4ช่วงหลักๆนะครับก็คือ ช่วงหลับเคลิ้มหลับตื้นหลับลึกแล้วก็หลับฝันนะครับ พอเราหลับเคลิ้มหลับตื้นหลับลึกเราก็จะวนไปวนมาก่อนที่เราจะหลับฝันตรงนี้สำคัญมากเลย
แต่นี้ตลกจัง
ใช่ เพราะว่าถ้าตรงนี้มันมีอย่างครบถ้วนเราก็จะหลับฝันสมองเราก็จะสดชื่น ช่วงที่หลับเคลิ้มหลับลึกอะไรพวกเนี้ย มันก็จะซ่อมแซมร่างกายมันก็จะได้ร่างกายและจิตใจ
แต่เราตลกกันกิน
เฮ้ยเพนกวินหลับฝันหรือเปล่าครับ สรุปทำไมต้องนอน 1. ร่างกายได้พักผ่อน 2. สมองได้เรียบเรียงความทรงจำนี่ความทรงจำมันจะอยู่แถวๆนี้แหละลูกการนอนเนี่ย 3. จิตใจจะได้แจ่มใสตื่นมาได้สดชื่น
ไม่นอนทับแมว
เอ้ยนอนทำแบบได้ยังไง ครับเป็นยังไงบ้าง ได้ความรู้สาระเล็กๆน้อยๆครับแหมนอนกันใหญ่เลยแล้วเจอกันคลิปหน้ามีอะไรถามพ่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านอนอย่างมีคุณภาพกันด้วยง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 วย
ทำนะคะ